ในขณะนี้นะครับเรามีทิพยประกันภัยที่สปป.ลาวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เราอยู่ระหว่างการเจรจากับหุ้นส่วนหรือ partner ของเราที่กัมพูชานะครับ ซึ่งคาดว่าในปีหน้านี่นะครับ เราน่าที่จะมีทิพยกัมพูชาเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน ขณะเดียวกันเองนะครับที่เวียดนามเราก็ได้มีการเจรจากับ partner ของเรานะครับ ซึ่งเวียดนามนั้นอาจจะอยู่ไกลประเทศไทยไปนิดนึง เพราะฉะนั้นในรูปแบบของการ ทำธุรกิจ ในเวียดนามนั้น เราก็จะไปร่วมกับบริษัทประกันภัยที่มีอยู่แล้วในเวียดนามนะครับเป็น partner กันนะครับเป็นลักษณะของ reciprocal ในการทำงานร่วมกันนะครับ ซึ่งขณะนี้เราสำเร็จไปแล้ว 1 บริษัทนะครับก็คือบริษัท PVI ปิโตรเวียดนามอินชัวรันส์ก็ตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างการเจรจากับบริษัทประกันเวียดนามอื่นๆ เพิ่มเติมนะครับ ส่วนที่พม่านั้นนะครับถึงแม้ว่าสามารถที่ไปลงทุนได้นะครับ แต่ว่าเงื่อนไขในการลงทุนที่รัฐบาลพม่าประกาศใช้นั้นนะครับทำให้มีการลงทุนค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับโอกาสทางธุรกิจ ก็อาจจะยังไม่เหมาะสมที่จะเข้าไปลงทุนในตอนนี้นะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะมองข้ามประเทศพม่านะครับ ก็เราก็ยังมีทีมงานคอยศึกษาติดตามอยู่นะครับ เมื่อจังหวะและโอกาสหรือความเหมาะสมเกิดขึ้น ก็อาจจะมีการเข้าไปลงทุนในประเทศพม่าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะเราเชื่อว่าการลงทุนในภูมิภาคอาเซียนเองนี้นะครับ จะเป็นโอกาสในอนาคตของธุรกิจประกันวินาศภัยนะครับ เรามองไปถึงกระทั่งว่าในอนาคต อาจจะยังไม่ไกลเกินไปด้วยซ้ำไปว่า การที่การประกันภัยในภูมิภาคนี้อาจจะมีการเปิดกว้าง ให้มีการประกันภัยข้ามประเทศกันได้นะครับ การที่บริษัททิพยประกันภัยหรือทิพย์กรุ๊ปนั้น ได้มีการเตรียมพร้อมในเรื่องนี้ ก็จะเป็นการสร้างพื้นฐานหรือ foundation เตรียมพร้อมเอาไว้ก่อนนะครับ ในจังหวะที่เหมาะสมเราก็อาจจะได้ ขยายเครือข่ายไปในครอบคลุมทุกประเทศในภูมิภาคอาเซียนครับ